สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับสรุปข่าวสโมสรเชลซีนะครับ ก็จัดให้กับแฟนเชลซีนะครับ ก็ตามรายการนะครับที่ผมจดไว้นะครับ เดี๋ยวต้องมีสเปอร์ลิเวอร์พูลอีกนะครับ วันนี้นะครับพอมีเวลานะครับในการที่จะมาแปลข่าวนะครับ ก็ในช่วงสรุปข่าวการย้ายทีมนะครับ เมื่อกี้ผมทำไปเนี่ยอัดไว้ตั้งแต่ช่วงเช้านะครับ อัปเดตข่าวให้นะครับ พอดีนะครับแปลเชลซีไว้ วันนี้ก็เลยสานต่อให้จนจบนะครับ ข่าวใหญ่ของสโมสรเชลซีในช่วงบ่ายวันนี้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องราวนะครับ เรื่องราวดีๆของเชลซีในช่วงเวลานี้เองเนี่ยหนึ่งเป็นเรื่องราวของการประเมินประสิทธิภาพของทีมครับ การประเมินประสิทธิภาพของทีมจากสื่อต่างประเทศในวันนี้นะครับ มีการคาดการณ์กันว่าเชลซีจะอ่าเป็นหนึ่งในทีมที่ได้ลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้นะครับ ก็ต้องชื่นชมแฟรงค์แลมพาร์ดครับ เพราะว่าการบริหารจัดการทีมในเชลซีในตอนนี้เนี่ยกำลังดีมากนะครับ แต่ก็จะมีปัญหาอยู่บ้างนะครับ ในเรื่องราวของปัญหาการบาดเจ็บนะครับ อย่างคริสเตียนพูลิซิชนะครับที่บาดเจ็บแฮมสตริงนะครับ พูลิซิชเนี่ยอยู่ในช่วงฟอร์มที่ยอดเยี่ยมนะครับ แล้วก็เรื่องราวในสโมสรนะครับอื่นๆนะครับ วันนี้ผมก็แปลมาให้เรียบร้อยแล้วครับ เรามาดูรายละเอียดของข่าวนะครับ สรุปข่าวสโมสรเชลซีกันช่วงบ่ายวันนี้นะครับ ข่าวที่หนึ่งนะครับ ผมเริ่มต้นด้วยเรื่องราวของสถิติของสโมสรเชลซีกันนะครับ ก็ตามรายงานจาก ดี เอ็กซ์ จี นะครับ Philosophy นะครับ ซึ่งอาจจะเป็น Twitter Twitter ตัวหนึ่งอ่ะ หรืออาจจะเป็นการเก็บข้อมูลของสื่อสื่อหนึ่งนะครับ ที่มีการพูดถึงว่าทีมของแฟรงค์แลมพาร์ดนะครับ มีความยอดเยี่ยมและมีผลงานที่ยอดเยี่ยมในฤดูกาลนี้นะครับ ก็แลมพาร์ดนะครับตอนนี้นะครับอยู่อันดับสี่นะ เชลซีอยู่อันดับสี่นะครับ จากตารางการแข่งขันพรีเมียร์ลีกนะครับ ก็ตั้งแต่อีเดนอาซาเนี่ยย้ายไปนะครับ สิ่งที่อาซาทิ้งไว้ให้ก็คือเงินจำนวนมากนะครับ ซึ่งเชลซีเนี่ยใช้ในการลงทุน ลงทุนซื้อนักเตะเสริมทัพในช่วงที่ผ่านมานะครับ คือเต็มเต็มพิกัดเลยนะครับ เอาแบบตรงๆเลยนะ แล้วก็มีแนวโน้มว่าจะเพิ่มนักเตะอีกนะครับ และนักเตะที่มาเนี่ยแต่ละตัวนะครับ เป็นนักเตะระดับโลกทั้งนั้นนะครับ ถือว่าเป็นการเสริมทัพดาวรุ่งที่ยอดเยี่ยมนะครับ เอาละทีนี้ว่าทำไมเชลซีถึงถูกมองจากสื่อนะ ว่าเป็นหนึ่งในทีมที่ลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับ ในสื่อต่างประเทศนะครับได้บอกไว้นะครับว่า สื่อมองในเรื่องของการเสริมแต่ละตำแหน่งนะครับซึ่งนักเตะมาแต่ละคนเนี่ยระดับโลกนะครับต้องใช้คำว่าระดับโลกเลย การชิงตำแหน่งในพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้นะครับจะเป็นที่ผ่านมาเนี่ยเป็นแมนซิตี้กับลิเวอร์พูลเนี่ยที่ขับเคี่ยวกันนะครับแล้วก็จะมีสเปอร์มีเลสเตอร์มีแมนยูนะครับมีอาร์เซนอลเนี่ยที่เสริมเข้ามานะครับแต่ในขณะเดียวกันนะครับเชลซีนะครับประสบปัญหาเมื่อฤดูกาลที่แล้วมากมายวันนี้ปัญหาหลายๆอย่างนะครับถูกแก้ไขโดยการเสริมทัพนักเตะใหม่ๆเข้ามานะครับจนกระทั่งถึงตอนนี้นะ ฟอร์มของเชลซีเนี่ยบอกเลยนะครับว่าลุ้น top four ได้สบายนะครับแล้วที่สำคัญก็คือแฟรงค์แลมพาร์ดนะครับได้นักเตะอย่างเทียโกซิวานะครับที่มีประสบการณ์เนี่ย แล้วก็เอรูรัตเมนดี้ผู้รักษาประตูตัวใหม่ที่หนึบมากนะครับนั่นก็หมายความว่าเป็นการตอบโจทย์ได้ชัดเจนเหมือนกับลิเวอร์พูลเซนฟันไดและก็อลิสันเบเกอร์มานะครับก็เหมือนกับ มันคือจุดเปลี่ยนแปลงจุดหนึ่งเลยนะครับเชลซีเนี่ยเสริมเกมลุกนะครับอย่างหน้าเป้าอย่างทิโมเวนเนอร์นะครับซึ่งยิงประตูเนี่ยโอ้โหสุดยอดแล้วก็ playmaker อย่างอาคายฮาเวิร์สนะครับแล้วก็ฮาคิมซีเยกอะไรพวกนี้ปูลิสิตก็ยอดเยี่ยมนะครับมีเอ็นโกโลกองเต้มีจอร์จินโญ่เนี่ยเอาตรงๆเลยทีมนี้เนี่ยก็เป็นทีมระดับโลกทีมหนึ่งเลยนะครับซึ่งอย่างที่ผมบอกไปนะครับ ในตอนท้ายเขียนไว้ว่า แปดจุดศูนย์หนึ่ง ก็คือ ประสิทธิภาพของทีมครับ ดีพอลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ผมแปะ Twitter ตัวนี้ไว้ให้ดูแล้วนะครับ เรามาต่อกันที่ เรื่องราวของ ดาวเด่นนะครับดาวเด่นเขาเรียกว่าสี่ สี่นักเตะนะครับที่ได้รางวัลยอดเยี่ยมเอ๊ะผมมันเป็นรางวัลเหรอผมไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันนะเนี่ยครับผมแปะ Twitter นี้นะไว้นะครับว่า ผู้เล่นได้รับรางวัลยอดเยี่ยมนะครับมันเหมือนกับ ฟีฟ่า ยี่สิบเอ็ดอ่ะเป็นเกมเหรอผมไม่แน่ใจนะเพราะว่าผมไม่ได้เล่นเกมนะครับผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับก็นำเสนอไปตามข่าวนะครับว่า ผู้เล่นพรีเมียร์ลีกสี่คนนะครับอยู่ใน ฟีฟ่า ยี่สิบเอ็ด Ultimate Team นะครับเป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์นะครับมีใครบ้างก็จะมีบรูโน่ เฟอร์นันเดสนะครับเทียโกซิวานะครับแล้วก็ วากินนะครับแล้วก็ฟาเบสกี้นะครับซึ่งถือว่าในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยโชว์ฟอร์มให้กับต้นสังกัดได้อย่างยอดเยี่ยมมากนะครับทีนี้เนี่ยในส่วนของเกมนะเกมหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ ก็สร้างให้สอดคล้องกับสถานการณ์จริงนะครับอย่างบรูโน่ เฟอร์นันเดสเนี่ยยอดเยี่ยมตั้งแต่มาอยู่กับแมนยูอยู่แล้วเทียโกซิบานครับฟอร์มก็เริ่มปรับตัวได้นะครับถึงแม้ว่าช่วงแรกจะพลาดบ้าง ตอนนี้ประสบการณ์ของเทียโกซิบาเนี่ยยอดเยี่ยมมากนะครับที่เคิร์ฟซูมาจะเรียนรู้เดี๋ยวมีในรายละเอียดของข่าวแล้วก็วัตกินเองเนี่ยแน่นอนครับเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากเลยรวมถึงฟาเบียนสกี้ด้วยนะครับที่สะสมคลีนชีทกับเวสต์แฮมไว้นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเขาเรียกว่าทีมยอดเยี่ยมนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของคริสเตียนพูลิซิชกันนะครับก็มันจะมีประเด็นอยู่ตรงที่ว่าคริสเตียนพูลิซิชนะครับเป็นนักเตะหลักของเชลซีในฤดูกาลนี้นะครับสามนัดไอ้ห้านัดหลังสุดเนี่ยก็ยิงประตูได้นะครับยิงประตูได้บ้างแต่ว่าฟอร์มการเล่นในสนามของเขาเนี่ยเป็นลักษณะเหมือนกับจอมบุกนั่นเองนะครับแต่ทีนี้เนี่ยสิ่งที่เชลซีแก้ไม่หายก็คือปัญหาการบาดเจ็บของคริสเตียนพูลิซิชนะครับตามรายงานจากสื่อต่างประเทศในวันนี้นะครับว่าผู้จัดการทีมชาติอเมริกานะครับก็คือเดี๋ยวนะผมขออนุญาตเกรกบาฮาบาฮาเตอร์นะครับเกรกบาฮาเตอร์เนี่ยเป็นผู้จัดการทีมชาติอเมริกานะครับได้พูดถึงคริสเตียนพูลิซิชนะครับว่า จริงๆนะครับพูลิซิชเองเนี่ย เล่นให้กับทีมชาติสหรัฐอเมริกาเนี่ย ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะครับโดยที่ไม่บาดเจ็บ แต่ก็จะมีบาดเจ็บบ้างเป็นบางครั้งนะครับ แต่ในวันนี้เนี่ยผู้จัดการทีมชาติอเมริกานะครับได้บอกนะครับว่าพูลิซิชนะครับได้รับบาดเจ็บแฮมสตริงนะครับเป็นเป็นแฮมสตริงที่จะต้องใช้เวลาในการรักษาทีนี้เนี่ยการรักษาของเชลซีเนี่ยจะจะเห็นได้ว่ามันแตกต่างกับทีมชาติอเมริกานะครับคืออ่าผู้จัดการทีมชาติอเมริกานะครับเกิร์กบาฮาวก็ยังบอกอีกนะครับว่า เขาต้องการนำพูลิซิชเนี่ย มารักษาในแคมป์ทีมชาติของอเมริกาเพราะอะไรเพราะว่าเรารู้วิธีรักษาตั้งแต่แรกแล้วไงคือตัวของพูลิซิชนะครับกับการดูแลของบรรดาทีมแพทย์ของทีมชาติสหรัฐอเมริกาเนี่ยถือว่าเป็นคือเอาตรงเลย การแพทย์ค่อนข้างที่จะยอดเยี่ยมมากแต่การอยู่กับเชลซีเนี่ยคือโค้ชทีมชาติอเมริกาก็บอกนะครับว่า มันอาจจะรักษาไม่ถูกจุดหรืออาจจะเป็นการรักษาที่ไม่หายนั่นเองนะครับก็มันเป็นการเปรียบเทียบเนาะว่าพูลิซิชเนี่ยอยู่กับแคมป์ทีมชาติ รักษาได้ดีกว่าอยู่กับสโมสรอะไรประมาณนี้นะครับแต่จริงๆแล้วนะหมอก็มีหน้าที่รักษาคนไข้เหมือนกับที่ ที่รักษาพูลิซิชนั่นแหละนะครับฉะนั้นเป็นเรื่องที่ดีทั้งนั้นนะครับที่มีคนรักษาดีๆมารักษาให้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของ สถิติเหรออ๋อ ในสื่อชมเอดูราร์ดเมนดี้ครับตามรายงานจากสื่อต่างประเทศนะครับว่าเอดูราร์ดเมนดี้นะครับผู้รักษาประตูของเชลซีเนี่ย ตั้งแต่ย้ายมาอยู่กับเชลซีนะครับทำให้โอกาสลงสนามของเคป้าและคาเบลโลคาคาบาเลโล น้อยลงไปเลยนะครับเมนดี้นะครับได้แสดงความสามารถให้เห็นเชิงประจักษ์ไปแล้วนะครับว่าเขาคือผู้รักษาประตูที่ไว้ใจได้นั่นเองนะครับเมนดี้ย้ายมาจากสโมสรแลนส์นะครับและที่สำคัญก็คือเมนดี้นะครับ ฟุตบอลฟุตบอลสามหกห้าเนี่ยเขาบอกเลยนะว่า เปอร์เซ็นต์ของเมนดี้ในการป้องกันประตูให้กับเชลซีเนี่ย เห็นผลกระทบกับทีมโดยตรงเลยคือเป็นเอฟเฟกต์ที่ยอดเยี่ยม มันทำให้ผลงานของเชลซีกระเตื้องขึ้นนะครับถึงแม้ว่าเมนดี้เองเนี่ยก็จะมีโอกาสพลาดบ้างผู้รักษาประตูมันก็ต้องพลาดทุกคนแหละครับเล่นยิงไม่เข้าเลยใครจะไปเล่นด้วยนะครับแล้วก็ ต้องดูเขานะครับในสิ้นสุดฤดูกาลนี้เนี่ยเราจะสังเกตได้ทันทีว่าถ้าเชลซีเนี่ยติด top four นะ นั่นก็หมายความว่าการลงทุนกับเมนดี้นะครับเป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามากนั่นเองนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของ สโมสรเชลซีกันต่อนะครับ แต่เป็นเรื่องราวของเคิร์กซูมานะครับก็ตั้งแต่ซูมาเนี่ยจับคู่กับตัวของเทียโกซิวานะครับเราจะเห็นได้ว่า เคิร์กซูมานะครับเล่นนิ่งขึ้นมีความมั่นใจมากขึ้น และในอนาคตนะครับก็สามารถเป็นเซนเตอร์แบ็กระยะยาวให้กับเชลซีได้ทีนี้เนี่ยในสื่อต่างประเทศนะครับโดยเฉพาะฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่า สโมสรเชลซีนะครับอาจจะพิจารณาในการต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับเอดูรัตเมนไม่ใช่ขอซูมาขออภัยนะครับพูดแต่ผู้รักษาประตูเชลซีจนจำชื่อเลยแล้วก็ทีนี้เคิร์กซูมานะครับถ้าได้ต่อสัญญาฉบับใหม่นะครับเขาก็ผมก็เชื่อว่านะเขาคือแกนหลักที่แท้จริงของเชลซีไปแล้วนะครับก็แจ้งให้ทราบประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเกิร์กคลาร์กนะครับวันนี้เกิร์กคลาร์กเนี่ยเป็นอดีต ผู้อำนวยการฝ่ายฝ่ายเทคนิคของสโมสรเชลซีนะครับวันนี้เกิร์กคลาร์กมาทำอะไรนะครับเกิร์กคลาร์กนะครับได้เรียกร้องให้กับสโมสรเชลซีนะครับในการปลดไมเคิลเอมอนนาโดนะครับไมเคิลเอ็นเมนนาโดเนี่ย เป็นผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิคของเชลซีในปัจจุบันนี้นะครับคือเกิร์กคลาร์กมองว่าจริงๆแล้วนะครับประสิทธิภาพของผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิคของเชลซีในเวลานี้เนี่ยเหมือนกับว่าเขายังเหมือนกับว่าไม่เก่งจริงๆไงอันนี้มันเป็นเรื่องราวในในสโมสรเขานะผมไม่ค่อยจะรู้จักเท่าไหร่หรอกนะครับเกิร์กคลาร์กยังบอกอีกนะครับว่า ในช่วงที่เขาดำรงตำแหน่งนะครับผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิคอยู่เนี่ยเขาเองเนี่ยก็พูดจาเหมือนกับคนโบราณในการใช้แท็กติกการเสริมทัพแบบเก่าๆนึกออกไหมครับเขาก็ถูกปลดออกไปนะครับจนกระทั่งปัจจุบันนี้เนี่ยเป็นเป็นอ่าไมเคิลเอ็นเอเมลาโดนะครับมาทำหน้าที่ในตำแหน่งนี้แทนนะครับแต่ผมก็เห็นว่านะเชลซีเปลี่ยนเปลี่ยนนักเตะมาชุดนี้เนี่ยก็ต้องให้เครดิตกับเอลมาเอลมาเนโดด้วยนะครับซึ่งหลังจากนี้เองเนี่ยนักข่าวที่ชื่อว่าแมตต์ลอนะครับก็ยังบอกนะครับว่ามันอาจจะไม่เกิดขึ้นจริงก็ได้ในการเปลี่ยนผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิคในเวลานี้นะครับเพราะว่าผลงานเชลซีเริ่มดีไงนะครับมันคือจุดเปลี่ยนของฤดูกาลนี้ด้วยเช่นกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของโรเมลู ลูคาคูกับดานิเอล สเตอริดนะครับก็ผมแปะ ทวิตเตอร์ ตัวนี้ไว้เนาะก็ของลูคาคูเองเนี่ยเหมือนเขานึกถึงตอนที่อ่ารวมถึงสตีริดด้วยนะ ผมไม่แน่ใจว่าลูคาคูนี่เคยอยู่สเตไออยู่กับเชลซีมาก่อนเหรออันนี้ผมไม่แน่ใจอ่ะแต่ดานิเอล สเตอริดเนี่ยอยู่แน่นะครับก็มีการแซวกันไปแซวกันมานะครับในเรื่องราวเก่าๆที่สมัยอยู่กับเชลซีนะครับก็แจ้งให้ทราบประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของทรอยดีเน่กันนะครับทรอยดีเน่ในวันนี้เนี่ยออกมาพูดถึงการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้นะครับทรอยดีเน่นะครับเล่นตำแหน่งกองหน้านะครับให้กับสโมสรวัตฟอร์ดและเป็นกัปตันทีมด้วยทีมเขาเนี่ย เล่นเอ๊ะวัตฟอร์ดนี่ อยู่อันดับที่อะไรเนี่ยผมไม่แน่ใจนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเอาทรอยดีเน่พูดอะไรดีกว่าทรอยดีเน่ได้บอกนะครับว่าทีมที่จะลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้นะครับก็จะมีสี่ทีมประกอบไปด้วยสเปอร์ลิเวอร์พูลเชลซีและแมนซิตี้โอ้โหดีเน่มองมองแค่นี้แต่ว่ามันเป็นทัศนะของส่วนตัวเขานะ ก็บอกนะครับว่าเขายังคิดนะว่าลิเวอร์พูลเนี่ยจะป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ได้แล้วก็อาจจะตามมาด้วยอันดับสองอย่างสเปอร์หรือเชลซีได้เลยแมนซิตี้อาจจะเป็นทีมที่ตกไปนะครับตกคืออยู่ใน top four แหละคือแมนซิตี้อาจจะได้อันดับสี่อ่ะแต่ผมเชื่อว่ายากมากเลยนะดูซิตี้เล่นกับลิเวอร์พูลสินะครับก็ทอนิเน่ยังบอกนะครับว่าเจอร์เกนคล็อปนะครับยังคงที่จะสามารถมีโอกาสที่จะพาทีมป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกได้นะครับก็จริงๆแล้วนะเชลซีเนี่ยเป็นม้ามืดตัวจริงเลยก็มีโอกาสลุ้นแชมป์เหมือนกันนะครับก็แจ้งให้ทราบตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของดาวิดอาราบานะครับซึ่งเป็นหนึ่งในดีลที่ เชลซีสนใจรวมถึงลิเวอร์พูลและแมนยูด้วยนะครับตามรายงานจากสื่อต่างประเทศนะครับวันนี้เนี่ยบาเยิร์นมิวนิกนะครับฮา ฮันซี่นะครับซึ่งเป็นผู้อำนวยการหรือเป็นโค้ชของบาเยิร์นมิวนิกนะครับได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่าสโมสรบาเยิร์นมิวนิกครับไม่อนุญาตให้ดาบิดอาราบาเนี่ยย้ายทีมในช่วงของตลาดเดือนมกราคมนี้นะครับ ส่วนหนึ่งเลยแหละเป็นการที่จะไม่เสริมกำลังให้กับคู่แข่งนะครับตัดกำลังคู่แข่งไปนะครับคือใครก็รู้เนาะตามรายงานจากฟุตบอลอินไซเดอร์ก็บอกนะครับว่าจริงๆแล้วลิเวอร์พูลเนี่ยเขาก็จะเจรจากับเดวิดอาราบานี่แหละเอามาเป็นเซนเตอร์แบ็กแทนฟันไดนั่นเองนะครับแล้วก็พอฟันไดมาเนี่ยค่อยว่ากันใหม่นะครับก็แจ้งให้ทราบประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรบาเยิร์นมิวนิกกันนะครับหลังจากที่คิมมิชเนี่ยได้รับบาดเจ็บที่หัวเข่านะครับแล้วก็ต้องพักยาวเนี่ยล่าสุดนะครับสโมสรบาเยิร์นมิวนิกแมนยูแล้วก็เชลซีนะครับที่ตกเป็นข่าวนะครับที่จะขอเซ็นสัญญากับกองกลางของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับก็คือเดนิสซาคาเรียนะครับซึ่งในตอนนี้เองนะครับทั้งสามสโมสรนะครับยังไม่มีใครยื่นข้อเสนอไปให้นะครับแต่ที่แน่ๆนะครับคริสเตียนฟาวนะครับได้บอกนะครับว่า เชลซีเนี่ยก็ต้องการเดนิสซาคาเรียด้วยเช่นกันนะครับทั้งเชลซีและแมนยูนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของแฟรงค์แลมพาร์ดนะครับก็ตอนนี้เองเนี่ยเขาใช้คำว่าสิ่งที่แลมพาร์ดจะต้องรับมือนะครับคือปัญหาของเชลซีในตอนนี้เองเนี่ยคือมีนักเตะระดับโลกเยอะมีดาวรุ่งที่เก่งๆเยอะแต่อาจจะไม่มีโอกาสในการขึ้นมาเป็นผู้เล่นสำคัญของทีมเพราะว่าทีมมีแต่นักเตะระดับโลกนั่นเองคือเด็กดาวรุ่งไม่สามารถแทรกได้นะครับแลมพาร์ดก็ยอมรับนะครับว่าปัญหาที่เขาไม่สามารถจัดการได้ทั้งหมดก็คือความสุขของนักเตะทุกคนครับนักเตะทุกคนต้องการการลงสนามนะครับแต่ว่า โดยรวมนะ แลมพาร์ดคงจะไม่สามารถทำอย่างนั้นคือไม่ได้สามารถให้ใครลงเล่นได้ครบทุกคนหรอกนะครับมันจะต้องดูความเหมาะสมของแต่ละแมตช์ด้วยนะครับก็แจ้งให้ทราบประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเมสันเมาส์กันนะครับเมสันเมาส์พูดอะไรบ้างเรื่องที่หนึ่งนะครับเป็นเรื่องของการฝึกซ้อมนะครับเมสันเมาส์นะครับ เขาบอกนะครับเขาเล่นตำแหน่งหนึ่งตำแหน่งหนึ่งเนี่ย ด้วยความที่เขาถนัดอยู่แล้วแต่วันนี้การเล่นของแฟรงค์แลมพาร์ดเนี่ยหลากหลายมากนะครับซึ่งเขาจำเป็นต้องปรับตัวนะสำหรับเมสันเมาส์เนี่ยเคยเล่นกลางรุกเนี่ยเล่นดีนะครับแต่ว่าหลายๆสื่อมองว่าไปทับตำแหน่งกันหรือเปล่าหรือประมาณนี้นะครับซึ่งโดยรวมนะครับ โดยรวมเนี่ยเมสันเมาส์เนี่ยคือกองกลางชั้นยอดคนหนึ่งเลยนะครับก็แจ้งให้ทราบประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของ เดี๋ยวไล่ไปทีละเรื่องนะครับ เมื่อกี้เมสันเมาส์ไปแล้วนะครับทีโกซิวาอ๋อผมขออนุญาตปิดท้ายเลยดีกว่าเนาะปิดท้ายด้วยข่าวนี้นะครับก็เป็นเรื่องราวของทีโกซิวานะครับหลังจากเป็นนักเตะยอดเยี่ยมในสัปดาห์นี้เนี่ยก็ตอนนี้นะครับได้ออกมาบ่นเหมือนกันเนาะว่าเกมการแข่งขันในพรีเมียร์ลีกนะครับแตกต่างจากเกมในลีกเอิงฝรั่งเศสมากนะครับตัวของทีโกซิวานะครับก็ยังคงรักษาความฟิตได้แล้วก็เป็นนักเตะคนสำคัญของเชลซีด้วยนะครับทีนี้เนี่ยทีโกซิวานะครับ จริงๆแล้วนะครับถ้าถ้าได้ลงสนามสม่ำเสมอมากๆอ่ะ อายุเยอะแล้วก็อาจจะได้รับบาดเจ็บก็ได้นะครับซึ่งในวันนี้เองเนี่ยก็ต้องรอดูกันนะว่าเทียโกซิวาเนี่ยจะทำผลงานยอดเยี่ยมกับเชลซีไปได้ถึงไหนนะครับแฟนเชลซีก็อยากทำให้มันไปได้จนจบฤดูกาลเพื่อจะได้โอกาสลุ้นแชมป์บ้างนะครับก็ประมาณนี้นะครับ เป็นไงบ้างครับสรุปข่าวสโมสรเชลซีนะครับในช่วงเย็นวันนี้นะครับก็อัปเดตข่าวใหม่ให้กับแฟนเชลซีแล้วนะครับเรื่องราวของเชลซีอย่างที่ผมบอกไปนะครับถ้าเชลซีจะเสริมเสริมทัพอีกก็ไม่น่าเกลียดเพราะว่าสโมสรเนี่ยค่อนข้างที่จะมีเขาเรียกว่าไงเงินที่มันมั่นคงมากเลยนะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับสำหรับผลงานของเชลซีนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ช่องเจนวิทย์สุวรรณประสิทธิ์ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ สวัสดีครับ